หลังจากทำคลิปเงินหาย 4,000 บาทนี้ออกมา ก็มี FC คอมเมนต์ถามกันมาเยอะมาก รวมทั้ง inbox ถามมากว่า100ข้อความ ว่า 4,000 บาทที่ว่านี้เราจะเบิกได้ที่ไหน ขอมาตอบคำถามในคลิปนี้เพื่อคลายข้อสงสัยไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างที่แจ้งไปว่าก่อนที่เราจะเบิกได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นฝ่ายถูก หรือมิได้มีส่วนในการประมาท ไม่ว่าจะเป็นคนขับฝ่ายถูก หรือคนซ้อนที่นั่งมากับรถคันที่เป็นฝ่ายถูก หรือคนซ้อนที่นั่งมากับรถคันที่เป็นฝ่ายผิด ให้เราเรียกร้องค่าชดเชยรายวันวันละ 200 สูงสุด 20 วันคือ 4,000 บาทที่ว่านี้นะคะ เรียกร้องจากพรบของคนขับที่เป็นฝ่ายผิดค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูว่าคู่กรณีทำพรบไว้กับบริษัทไหน ก็ให้ไปเรียกร้องกับบริษัทนั้นๆสำหรับพรบรถยนต์ก็มีหลายสิบบริษัทมากค่ะ แต่หากพรบที่เราทำอยู่ไม่มีสาขาอยู่ในจังหวัดนั้นๆ ก็ให้เราไปเรียกร้องกับค่าสินไหมที่บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ที่ทำหน้าที่เป็นคนกลางให้กับบริษัทพรบทุกบริษัท ส่วนมอเตอร์ไซค์จะมีแค่บริษัทเดียวที่ขายพรบคือบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัดให้ไปเรียกร้องที่นี่นะคะ ฟังคลิปนี้จบฝากกดแชร์ให้กับคนที่ไม่รู้ได้รู้ด้วยนะคะ